เริ่มเล่นเกมนี้ถ้าไม่อยากพบเจอกับ
ระเบิดตดเหม็นจันทบุรี
สยอง ซึ่งเกมนี้ก็มีชื่อว่า
ไปสมัครงานเงินเดือน9 บาท
เป็นเกมสยองขวัญของชาวตะ
王八蛋！哎哎，王八蛋！王八蛋！哎哎，王八蛋！
ขั้นตอนแรกก็คือให้เข้าไปใน
โถขี้
คนเดียวปิดไฟและ
บินไปหาผัว
หลังจากนั้นก็ให้ทำมือเหมือนกับว่าคุณกำลัง
รักษาอาการปวดหลังในผู้สูงอายุ
ต้องจินตนาการในใจว่าคุณกำลัง
บินไปหาผัว
ต้องไปที่กระจกและพูดว่า
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีนะคะ
13 รอบ เชื่อกันว่าหลังจากที่เริ่มทำนั้นคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าในอ้อมกอดของคุณมีน้ำหนัก
ของ Jolly Flop Tropica
อยู่ ถึงแม้ว่าตัวคุณนั้นจะมองไม่เห็นก็ตาม เด็กที่อยู่ในอ้อมกอดของคุณนั้นจะหนักขึ้นหนักขึ้นขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ และคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามีมือของ
แมลงก้นกระดก
คุณอยู่ และอาจจะ
เข้าโรงพยาบาล
คุณให้เอาเด็กที่คุณมองไม่เห็นในอ้อมกอดของคุณนั้น วางลงไปใน
โถขี้
โครกต่อมาถ้าเกิดคุณหันหลังไปมอง
ตดเหม็นจันทบุรีค่ะ
คุณจะเห็นเป็นเงา
ไม้ตะโพนี่ไม้ตะโพนี่
ที่ตะโกนใส่คุณว่า แท็กเพื่อนคนที่3ในเมนเพื่อไม่เอาคำสาป